เอาสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเริ่มคลี่คลาย แล้วมันก็เริ่มอะไรครับ
เริ่มเปิดเผยมาทีละนิด
เริ่มเปิดเผย เริ่มเห็นความจริง
เริ่มจะเห็นช้างเป็นทั้งตัวแล้วนะจ๊ะ
ใช่ <laughs> เริ่มจะเห็นช้างทั้งตัวแล้วทีนี้ เพราะอะไรครับ มีความกังวลอยู่ในใจ มีความทุกข์ความเศร้าอยู่ในใจ มีความร้อนรนอยู่ในใจทีนี้ มันเป็นแบบนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับ รอดูนะครับ มาทันยังไม่ลง โอ้ยช่องก่อนหมุนพี่มิตรเมื่อกี้นี่นะ
เกือบเอาคืนบ่ได้
เกือบคืนไม่ได้เลยเมื่อกี้นี่ เห็นไหมล่ะ เอากดไลค์เข้ามานะ กดไลค์เข้ามานะ
ดีนะมันไม่จอมืดไปเลย
ในเมื่อความจริงมันเปิดเผย ในเมื่อความจริงมันปรากฏทีนี้นะครับ แล้วมีคนออกมาดิ้น ออกมาพูดเรื่องเวลา ออกมาพูดว่าโดนหักหลัง ออกมาพูดเรื่องอะไรครับ
ทุ่มเทไม่ได้อะไร
ทุ่มเทแล้วไม่ได้อะไร <coughs> นะครับพี่น้อง FC เหมือนโดนหลอกใช้
โดนหลอก
เหมือนโดนหลอกใช้ มันเป็นแบบนี้ไง ถ้าคนเราไม่มีความคับแค้นใจหรือไม่มีเรื่องอะไรที่ให้คิด ไม่มีเรื่องอะไรอยู่ในใจไม่พูดออกมาหรอกคนเรา น่าจะเก็บกดมานานแล้ว มีความคับแค้นใจเรื่องของอีหยวก แล้วได้อะไรขึ้นมา
<laughs> มีการบอกอย่าเอาไปโยงมาซะ
เห็นเพศลางๆ ในสิ้นผืนเดียว ฮะ ในผ้าผืนเดียว เดี๋ยวมาใส่บอสิน <laughs> โอ้ยตายแล้ว มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับพี่น้อง FC
เหมือน
เหมือนโดนหลอกใช้ เอาหลอกใช้เรื่องอะไรครับพี่น้อง FC หลอกใช้เรื่องอะไร
ทำไม
นะ
พูดคำว่าโดนหลอกใช้อ่ะเหมือนโดนหลอกอ่ะ
โดนหลอกใช้ โดนหลอกใช้
และก็มีพูดออกมาด้วยนะว่าเป็นคนที่ลำบากเนาะแต่เพิ่งจะมีชีวิตที่ดีช่วงนั้นน่ะ
ใช่ ช่วงนั้น
<laughs>
ลำบากมาก่อน และมีชีวิตดีช่วงนั้น ช่วงเกิดเหตุการณ์พอดีนะครับพี่น้อง FC มีชีวิตดีตอนนั้น หรือว่าได้ซองคงซองขาวก็ไม่รู้นะ พี่น้อง FC นะ
มันก็หลายอย่างไงทำให้เราสงสัยไงมัน
ไม่งั้นมันไม่ มีเงินล้านมาเกี่ยวหรอก <laughs> เข้าใจไหม <laughs> นะครับพี่น้อง FC มันต้องมีของสมนาคุณถึงมีชีวิตที่ดีขึ้น
อันนี้เป็นเพียงข้อสงสัยของเราเนาะ
นะครับพี่น้อง FC <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง FC นะ แต่ คงจะน้อยใจหยวกว่าหยวกไม่ให้อะไร ไม่ได้สนใจ เห็นไหมครับ สนใจใครไหมตอนนี้ นะสนใจใครไหมครับ นี่แหละครับความจริงนะครับมันจะเกิดมหกรรมในการแฉกันเกิดขึ้นทีนี้ แล้วนะครับนะ สองพลเมืองดีนะครับกำลังอะไรครับทีนี้กำลังทำอะไรอยู่ทีนี้
กำลังทำหน้าที่พลเมืองดีอยู่
ใช่กำลังทำหน้าที่พลเมืองดีอยู่ตอนนี้ นะครับ แล้วอีหยวกจะออกมาช่วยอะไร อีหยวกคืออะไรครับอีนี่คือสารตั้งต้น ที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราว นะครับ
เก่งหลายเห็นเนาะ
เก่งหลาย
ไปท้าทายผู้นั้นผู้นี้
ว้ายคาทาย
บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
ถ้าไม่ไปหมาไม่ไปหมาไม่ไปหมานะ ไม่ไปหมานะบทไว้เพื่อจะเป็นหมาเนาะ
พวกแกจะทำ มึงจะทำอะไรกูได้ติ
เห็นไหมล่ะ พวกมึงจะทำอะไรกูได้มึงรีบไปนะถ้ามึงไม่ไปหมาเลยนะมันบอกพี่เห็นนะ เขาไม่อยากเป็นหมาแล้วมันบอกเอาไปแล้วบัดนี้ ใครจะโดนแหละทีนี้ ใครจะโดนแหละมึงก็ไม่รอดเหมือนกันทีนี้ นะครับเห็นไหมล่ะ แล้วจะยังไงก็แล้วแต่ทีนี้ ลองดูครับ รอดูได้เลย คิดดูครับ ไอ้หนุ่มคูโบต้าถึงกับหน้าเสียครับหน้าถอดสี ตัดบทเลย แต่เขาอยากระบายไงครับพี่น้อง FC ว่าอีหยวกไม่เคยให้อะไรเขา โดนเขาโดนหลอกใช้ โดนให้พูดอย่างนั้นโดนให้พูดอย่างนี้ ให้ออกมาพูดเรื่องนั้นนะเวลาเท่านั้นนะเวลาเท่านี้นะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ หรือมีการจัดฉากหรือมีการบอกให้พูดแบบนี้เอาเวลาตรงนี้ นี่ไงพี่น้อง FC <coughs> นะ ใช่ไหมล่ะ นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญมันมีซองขาวมาได้ยังไงมันมีการประชุมลับกันได้ยังไง มีการนั่งรถตู้ไปด้วยกันได้ยังไง แล้วบักไหลมึงก็ไม่พูดความจริง ไหนมึงบอกว่าจะแฉมันหมด
บ่กล้าแล้ว
ไม่กล้าแล้วใช่ไหมล่ะหดหัวอยู่ในกระดองแล้วครับตัวนี้ กูไม่กลัวคุกติดคุกก็ติดกูจะแฉหมดโอ้พ่อกำกาที่นี่ <laughs> พ่อกำกาวันนี้ครับพี่น้อง
อย่าไปกดดันมัน
โอ้แม่กูเว้าแม่หมดเลยโดนแล้วเนาะ
มัน มันสิโดนเพิ่ม
เอาไม่ได้นะครับก็ปัญญาคือบ่มีเฮ็ดได้ไปเว้ามันหมิ่นประมาทเขา โอ้ยนะครับพี่น้อง FC จะว่าจะได้เนาะ นะครับ คิดบ่เป็นติ ได้สิเลี่ยงออกจากเขา เห็นบ่ นี่แหละครับพี่น้อง FC ความประมาทคือความฉิบหาย
อันใดก็เว้า ย้านแต่คนบ่เข้าใจ
ย้านแต่คนไม่เข้าใจ บ่เข้าใจก็ซ่างหัวปอดเขากว่าจะ
อธิบายจนว่า
โอ้ย อธิบายจน
จนซีดเป้า
อธิบายจนเห็นไม้เก้งขี้ครับ จะได้เขาบ่ฮู้จัก นั่นอีนั่นน่ะนะ ใครคะ บัดว่าแฮงเว้าเข้าไปอีกบัดนี้
ผู้นั้นผู้นี้นั่นแล้วติ
อันผู้นั้นน่ะนะ อีนั่นน่ะ อีเสียเส้นนั่นน่ะ บัดนี้ โอ้ย นะครับพี่น้อง ลูกมันชื่ออันนั้นน่ะนะ บัดนี้ พ่อเขาคือใคร เป็นบักอันนั้นน่ะนะ บัดนี้แฮงเข้าไปอีก บัดนี้เขาแก็บเขาแล้ว
เขามาล่อซื้อ
เขามาล่อซื้อ บัดนี้บ่จักที่อยู่ โอ้ย น่าจะเป็นดินทั้งตั้งครับพี่น้อง FC แม่ก็บ่บอกเลยบัดนี้ หมานแบบนี้บ่เป็นตาเด้ครับพี่น้อง หมานเนี่ยมันสิหมานเงินหมานคำยังพอว่าเนาะ หมานคุกหมานตารางหมานคดีเดี๋ยวบ่อยากกู้ก็โดเด้อนะ นะ บ่แม่นนะหมานเงินหมานคำนะครับพี่น้อง บ่แม่นจักเม็ด <laughs> หมานคดีความแล้วบัดนี้ นะครับนะ
ใครคะ
เป็นแบบนั้น
คน
พูดถึงใครคะนะ เพิ่นว่า อันนั้นน่ะนะ บ่จักพอนะ
อีนั่นน่ะนะ
อีนั่นน่ะนะ ลูกมันนั่นน่ะนะ นี่เด้ผัวมันก็ได้เพิ่นว่า ย่านแต่เขาบ่ฮู้จักครับพี่น้องเอ้ย
เกมเหรอบัดนี้
โอ้ย ตายแล้ว ใช่ไหมล่ะ เกมแล้วครับ บัดนี้โอเวอร์เลยครับนะ จะไปสู้จังไดเขาได้ ไปหมิ่นได้ จะไปเอาเรื่องอื่นมาแย้ง หมิ่นก็คือหมิ่นนะ นะครับ
แก้บ่ได้เด้
แก้บ่ได้ แล้วบอกเขามาด่าพ่อด่าแม่มันคนละอันเด้อ แล้วเขาจะไปฟัง <laughs> นะ มันคนละอย่างกันเด้ มันเป็นแบบนั้นไง